ข้อนี้นะครับ คนทำเป็นเนี่ยพี่ว่าไม่ถึงนาทีครึ่งก็จบนะครับ แต่ขอแถมตรงนี้ก่อน น้องรู้ไหมว่ามันมีเทคนิคในการถอดรากที่ 3 แบบโคตรเร็ว เร็วโคตรโคตรนะเร็วโคตรโคตรปกติเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ย หลายคนเนี่ยเวลาสมมุติเราเขาไปเจอแบบรากที่ 3 ของ 8 เนี่ยใช่ไหมคนรู้ก็ตอบได้เลยคือ 2 ใช่ป่ะ แต่หลายคนเนี่ยอาจารย์จะชอบให้เอาไปแยกตัวประกอบก่อน หรือไปจัดก่อนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะยกกำลัง อย่าง 8 เนี้ยก็ไปจัดเป็นอะไรครับ 2กำลัง3เนี่ย แล้วน้องก็บอกว่ารากที่ 3 ของ 2กำลัง3เนี่ยตัดกันก็เหลือ 2 มันก็ได้ครับ รากที่ 3 ของ 2กำลัง3ก็ตอบ 2 แต่ถ้าเกิดว่าน้องไปเจอรากที่ 3 ของขอโทษนะ 29,791 ล่ะ ไปเจอรากที่ 3 ของ 103,823 อ่ะแกจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบนี้ไหมจัดเป็นจำนวนเฉพาะยกกำลังไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันเทคนิคที่จะสอนเนี่ยมันจะทำให้ถอดรากที่ 3 ของเลขหลักหมื่นหลักแสนได้ภายในไม่กี่วินาทีเห็นไหมดีเปล่านะครับเอาเรามาดูกัน วิธีการง่ายมาก step แรก บอกไว้ก่อนเลยว่าเทคนิคที่จะใช้เนี่ยต้องมั่นใจก่อนว่ามันเป็นการถอดรากที่ 3 ออกมาเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งถ้าน้องเรียนอยู่ในม.ต้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโอ้โหรากที่ 3 ของเลขหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยถ้าไม่ออกมาเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเขากล้าถามน้องเหรอ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วอ่ะโจทย์ที่เขาถามน้องอาจจะเป็นโจทย์แข่งขันหรือโจทย์ในโรงเรียนมันมักจะออกมาเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว ถ้าไม่ออกมาเป็นจำนวนเต็มเนี่ยนะไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยอาจารย์สอนเรายังตายเลยถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมักจะออกมาเป็นจำนวนเต็มนะหลักการง่ายมากถ้าถอดรากที่ 3 ให้นับจากท้ายไป 3 หลัก 1 2 3 แล้วตัดชัวนับจากท้ายไป 3 หลัก 1 2 3 แล้วตัดชัวเห็นไหมตอนนี้เราก็จะมีส่วนหลังกับส่วนหน้านะส่วนหลังเนี่ยจะใช้หาหลักหน่วยของคำตอบนะหายังไงพี่ส่วนหลังเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยหาหลักหน่วยของคำตอบหายังไงเหรอทำอย่างนี้ครับให้น้องไปดูครับว่าเลขโดดไหนตั้งแต่0ถึง9เอาพิมพ์ตอบพี่มาได้นะเลขโดดไหนตั้งแต่0ถึง9ที่มันยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย1ครับแสดงว่าไอ้ส่วนหลังเนี่ยที่พี่บอกว่าใช้หาหลักหน่วยของคำตอบเนี่ยนะครับใช้แค่หลักแรกหรือหลักหน่วยเท่านั้นเองของส่วนหลังเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้น3หลักนี้นะครับพี่เรียกว่าส่วนหลังนะอันนี้เรียกส่วนหน้านะไอ้ส่วนหลังเนี่ยครับที่ใช้บอกหลักหน่วยคำตอบเนี่ยเลขโดดไหนตั้งแต่0ถึง9ครับยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย1โอ้ยตอบมาเพียบเลย1ถูกต้อง1กำลัง3ได้1นะฮะเพราะฉะนั้นหลักหน่วยของคำตอบคือ1 หลักหน่วยของคำตอบคือ1จากนั้นครับเอาส่วนหน้ามาคิด ตอนนี้ไม่ต้องเป็นเลขโดดละ เป็นเลข1หลักก็ได้2หลักก็ได้3หลักก็ได้ เลขไหน ที่ยกกำลัง3แล้วใกล้เคียง29ที่สุดแต่ไม่เกินจำคำนี้ไว้นะใกล้เคียง29ที่สุดยกกำลัง3แล้วใกล้เคียง29ที่สุดแต่ไม่เกิน3นั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับ3กำลัง3เนี่ย27น้องจ๋านะไม่ใคร3 3 9กูตบเขาหักเลยนะมันบอก3 3 9ไม่ได้มันยกกำลังนะครับนะเพราะฉะนั้น3กำลัง3เนี่ยได้27ใกล้เคียง29ที่สุดแล้วแต่ไม่เกินเพราะ4กำลัง3เนี่ยมัน64ใช่ป่ะมันเกินไงอันนี้ใช้ไม่ได้เห็นไหมต้องใกล้เคียงที่สุดแต่ไม่เกินนะครับ โอเคไหมใกล้เคียงที่สุดไม่เกินก็คือ3นั่นเองพอเราตอบได้ว่า3ข้อนี้ก็เลยตอบ31ครับจบ31ไม่เชื่อไปลองได้31ยกกำลัง3ได้ 29,791 นั่นเอง <laughs> นะย้ำอีกครั้งเทคนิคนี้จะใช้ได้เมื่อไหร่นะคำตอบออกมานะรากที่3ของมันต้องออกมาเป็นจำนวนเต็มนั่นเอง อ่ะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะส่วนหลังของมันจะบอกหลักหน่วยของคำตอบส่วนหลังของมันให้ดูที่หลักแรกหรือหลักหน่วยของมันนั่นแหละนะครับเวลาเราคิดเราก็ต้องคิดก่อนว่าเลขโดดไหนนะที่ยกกำลัง3ที่ยกกำลัง3นะแล้วลงท้ายด้วย3ก็คือ7จากนั้นครับไม่จำเป็นต้องเป็นเลขโดดแล้ว1หลักหรือ2หลักก็ได้แต่ยกกำลัง3แล้วต้องใกล้เคียง103ที่สุดแต่ไม่เกิน ใกล้เคียง103ที่สุดแต่ไม่เกิน เอาเร็วรอตอบอยู่เร็วได้แล้วก็พิมพ์4นี่ <laughs> มีคนตอบมาเพราะ4กำลัง3ได้64ครับ บางคนเริ่มมีคำถามพี่64นี่ใกล้แล้วเหรอ <laughs> นะครับนะลอง5กำลัง3นะครับ5กำลัง3ก็125มันเกินไงถูกป่ะ นะครับมันก็ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าใกล้เคียงที่สุดแต่ไม่เกินคือเลข4นั่นเองข้อนี้ก็เลยตอบ47นั่นเองโอเคป่ะ โอเค ข้อนี้เริ่มทุกคนนะโจทย์ถามรากที่3ของ x บวกกับ 2y มันบอก y คือรากที่3ของ z แล้วบอก z มาเพราะฉะนั้นแสดงว่าครับแสดงว่า y ของพี่เอ๋คือรากที่3รากที่3ของ z ใช่ไหม z คือตัวนี้เอามายัดคือ1โอ้ยกูใส่ยาวไปปะเนี่ยเอามายัดคือ1อะไร1728นั่นเองนะครับนะใส่ z ลงไปนะ y ก็คือรากที่3ของ1728อ้าวมา สันนิษฐานก่อนเลยว่ามันน่าจะออกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับนะมันน่าจะออกมาเป็นจำนวนเต็มเราก็บอกเลยจะหารากที่3ของแค่เอ้ยอะไรเนี่ยพันเท่าไหร่นะ728โอ้ยจู้จู้ เห็นไหมแล้วก็จากท้าย ลากมา3หลักอ่ะคราวนี้ใครครับ ที่มันเลขโดดไหนนะที่มันยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย8แล้วเมื่อกี้พี่ย้ำไปแล้วมีเลขโดดอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย8คือ คือเร็วรอให้ตอบคือ2นั่นเองนะครับนะ2กำลัง3เนี่ยได้8ลงท้ายด้วย8เพราะฉะนั้นหลักหน่วยของคำตอบเนี่ย2แน่นอนนะครับจากนั้นนะครับส่วนหน้าของมันคือ1ใครที่ยกกำลัง3แล้วใกล้เคียง1ที่สุดแต่ไม่เกิน ใกล้เคียงก็ได้นะหรือเท่าก็ได้ก็คือ1นั่นเองครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ12คราวนี้เวลาอยู่ในห้องสอบเพื่อความมั่นใจนะน้องก็ลองเอา12ไปยกกำลัง3ดู นะครับแล้วน้องไปเทสดูก่อนได้มันจะได้1728พอดีเป๊ะเชเดเลย เฮ้ยเดี๋ยว1728ไปลองดูนะครับได้จริงๆนะครับถ้างั้น y ได้แล้ว12ถ้า y ได้แล้ว12ไปหา x ต่อ x เท่ากับ root y นะครับก็จะเท่ากับ root 12เห็นป่ะ x เท่ากับ root y y คือ12ฮะ x ก็คือ root 12 root 12เนี่ยมันก็คือ root ของ4คูณ3 4ดึงออกนอก root ได้2ก็2 root 3นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะโอ้ย y ก็รู้แล้ว x ก็รู้แล้วไอ้ตัวนี้กระจอกโอ้ยเอาตูดหนีบปากกาทำยังได้อย่าไปทำนะพี่ลองมาแล้วเจ็บมาก ล้อเล่น <laughs> ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวมันหลุดเข้าไปซวยเลยนะครับนะเอาออกไม่ทันติดใจอีกนะครับนะรากที่3ของ x x คือ2 root 3เห็นป่ะแล้วก็บวกกับ 2y y คือ12ง่ายปะล่ะ นี่ x นี่ x นี่ y เห็นป่ะ แล้วก็อันนี้ก็เอารากที่3มาคูณกันก่อนนะครับนะการคูณเนี่ยมันสลับที่ได้นะเอารากที่3คูณรากที่3ก่อน พอรากที่3คูณรากที่3เนี่ยมันได้3 3คูณ2ได้6ไอ้นี่คูณกันได้24นะครับ6บวกกับ24ก็30จบ เนี่ยคือถ้าน้องทำแบบนี้ถามจริงอ่ะมันถึง2นาทีไหมไม่ถึงหรอก นะครับเอาใช้เทคนิคนี้ไปช่วย
ชอบคลิปติวแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าน้องอยากจะให้จุใจกว่านี้นะครับ แล้วเจาะลึกกว่านี้นะ พี่แนะนำคอร์สนี้เลยครับ เราไปเรียนคอร์สติวเข้มคณิตศาสตร์ mwit kvis กันนะครับ แล้วน้องจะได้ครบทุกบทเลยนะครับ แล้วเจาะลึกทุกแนวนะครับ แต่ถ้าน้องอยากจะดูคลิปถัดไปน้องกด playlist ทางด้านขวาได้เลยครับ